เช็คโปรแกรมแข่งพรพรรณ ธนัชชา วิภาวี ในศึกวอลเลย์บอลลีกเกาหลีใต้ประจำเดือนพฤศจิกายน เช็คโปรแกรมแข่งพรพรรณ ธนัชชา วิภาวี 3 สตาร์วอลเลย์บอลหญิงไทยในศึกลูกยางลีกเกาหลีใต้ฤดูกาล 2023-24 ประจำเดือนพฤศจิกายน วันที่ 13 ตค 66 วันที่ 12 ตค 66 ความเคลื่อนไหวก่อนการแข่งขันวอลเลย์บอลโคโววีลีกเกาหลีฤดูกาล 2023-24 มีทีมเข้าแข่งขันทั้งหมด 7 ทีมจะเริ่มตั้งแต่วันที่ 14 ตุลาคม พ.ศ. 2566 เมษายน พ.ศ. 2567 โดยมี 3 สตาร์วอลเลย์บอลหญิงไทยเตรียมลงเล่นในโควต้าเอเชียประกบด้วยชมพู่ พรพรรณเกิดปราด IBK อันโทส มดวิภาวีสีทอง ฮุนไดฮิลสเตรท และโมเมธนัชชาสุขสด ไฮพาดโดยมีโปรแกรมแข่งในเดือนพฤศจิกายน 2566 ดังนี้ 1 พ.ย. 66 เวลา 17 นาฬิกา GS Caltex vs Pink Spider 2 พ.ย. 66 เวลา 17 นาฬิกา แทจอนชองกวานจังเรสปาร์ค vs ไฮพาด 3 พ.ย. 66 เวลา 17 นาฬิกา GS Caltex vs ฮุนได ฮิลสเตรท 4 พ.ย. 66 เวลา 14 นาฬิกา Pink Spider vs IBK อันโทส 5 พ.ย. 66 เวลา 14 นาฬิกา กวางจูเปปเปอร์แบงค์ vs แทจอนชองกวานจังเรส สปาร์ค 7 พ.ย. 66 เวลา 17 นาฬิกา GS Caltex vs ไฮพาด 8 พ.ย. 66 เวลา 17 นาฬิกา IBK อันโทส vs Pink Spider 9 พ.ย. 66 เวลา 17 นาฬิกา ฮุนไดฮิลสเตรท vs แทจอนชองกวานจังเรส สปาร์ค 10 พ.ย. 66 เวลา 17 นาฬิกา GS Caltex vs กวางจูเปปเปอร์แบงค์ 11 พ.ย. 66 เวลา 14 นาฬิกา IBK อันโทส vs ไฮพาด 12 พ.ย. 66 เวลา 14 นาฬิกา Pink Spider vs ฮุนได ฮิลสเตรท 14 พ.ย. 66 เวลา 17 นาฬิกา GS Caltex vs แทจอนชองกวานจังเรส สปาร์ค 15 พ.ย. 66 เวลา 17 นาฬิกา ไฮพาด vs กวางจูเปปเปอร์ แบงค์ 16 พ.ย. 66 เวลา 17 นาฬิกา ฮุนไดฮิลสเตรท vs IBK อันโทส 17 พ.ย. 66 เวลา 17 นาฬิกา Pink Spider vs GS Caltex 18 พ.ย. 66 เวลา 14 นาฬิกา ไฮพาด vs แทจอนชองกวานจังเรส สปาร์ค 19 พย 66 เวลา 14 นาฬิกา กวางจูเปปเปอร์แบงค์ vs IBK อันโทส 21 พย 66 เวลา 17 นาฬิกา แทจอนชองกวานจังเรสปาร์ค vs พิงสไปเดอร์ 22 พย 66 เวลา 17 นาฬิกา GS Caltex vs ไฮพาด 23 พย 66 เวลา 17 นาฬิกา กวางจูเปปเปอร์แบงค์ vs ฮุนไดฮิลสเตรท 24 พย 66 เวลา 17 นาฬิกา IBK อันโทส vs แทจอนชองกวานจังเรส สปาร์ค 25 พย 66 เวลา 14 นาฬิกา พิงค์สไปเดอร์ vs ไฮพาด 26 พย 66 เวลา 14 นาฬิกา ฮุนไดฮิลสเตรท vs GS Caltex 28 พย 66 เวลา 17 นาฬิกา แทจอนชองกวานจังเรสปาร์ค vs กวางจูเปปเปอร์ แบงค์ 29 พย 66 เวลา 17 นาฬิกา GS Caltex vs IBK อันโทส 30 พย 66 เวลา 17 นาฬิกา ไฮพาด vs ฮุนไดฮิลสเตรท